ไม่รู้ใครน็อกใครครับ หนักแรงไม่กันทั้งคู่ ชูธง เกียรติฉัตรชัยครับ ฟ้าเพชรพิษณุราชัน คู่ต่อไปกิ่งซางกับยอดเพชรเอกส่วนตัว พรุ่งนี้ไปกันต่อครับที่ วัดดอนค่าครับ อ่าพี่เดียกลับบ้านด่วนพี่เดีย เชียงรายใช่ไหม พี่เดียเชียงรายกลับบ้านด่วน พี่เดียที่มารถเชียงรายกลับบ้านด่วนครับ คู่หน้า เก่งซางกับเจ้าพระเอกโดเรมอนกับมังกรชัย เพชรบึงสวยกับเพชรคีรี ปิดท้ายด้วยภาคภูมิกับเพชรดำเล็ก โอ้โหดูกันโจใจครับสิบแปดคู่วันนี้ <laughs> จัดไม่มีหลบครับได้เสียกันทุกคู่ คู่นี้ไปกับ หกพัน แดงกำแพงเพชรน้ำเงินพิษณุโลก ใครน็อกใคร ไอเดชศักดาต่อยไหมเนี่ย ต่อยอยู่ไหมเนี่ยไม่เอาแล้ว ทำเด็กไปดีกว่า โอ้ เข้าตัวไหนเข้าตัวผิดเองฮะ ขนาดมวยสองตัวเดินกันน้ำเงินยังแทงไม่ถูกก็จะไปแทงหวย หกพัน ทันแล้วครับ ชูธงทันแล้วครับพี่ขาว พร้อมเจอพี่ขาวแล้วครับ จับ เสียบ ชูธง แต่ลูกพี่หมูบอก ซ้อมดีสุดๆ เชิด เสียบปัก ปัก โอ้โห ปักปัก ต่างคนต่างมีจุดเปราะ ใครหล่นก่อนกันเท่านั้นเองเชิดใครจะโดนก่อนกัน ลวกชูธง เสียบ ปักชูธง หน้าขวัญใจของวัดทองสูงครับชูธง มาทุกปีครับ โอ้โห ปัก ปัก ฟ้าเพชรซ้ายชูธงเสียบชูธง ไม่สนอยู่แล้วครับพี่ขาวสับดอกมาแล้วครับ ปักชูธง จอมละลายบันเสียนสับเสียบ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 สับปักปักพาไอ้ยา ไอ้ยา ทำได้ทำไป โลกสองครับ หกพัน ถูก ถูกปัก ปัก ปักห้า อาทิตย์หนึ่งพันแดง อาทิตย์แดงหนึ่งพัน ปัก ชูธงเสียป้อพิโลกอาทิตย์หนึ่งพัน ชูธง สับไป ลวกเพิด วัดลอกเกาะขวาง เพิด มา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  เทชูธง จับขวาทองขาวฟ้าเพชรเสียบชูธง ลวกจับจับ ฟ้าเพชร เสียบชูธง สับชูธง สับชูธงสับฟ้าเพชรสับฟ้าเพชร จะเข้าซ้ายชูธง วัดทองสูงมาคอปากชูธงฟ้าเพชร ปากชูธงชูธงฟ้าเพชร สับชูธงสับฟ้าเพชร พี่น้องวัดทองสูงจัดไปวัดทองสูง เฮ้ยอย่าหมดแรงเฮ้ย โอ้โห ไปจับ ไปจับ เสียบชูธง เอาเฮ้ยสับชูธงสับฟ้าเพชรเฮ้ยปากชูธงฟ้าเพชรสับ โอ้โหวัดทองสูงมาพี่น้อง มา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  มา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 ปากชูธง ไปจับชูธงสาบฟ้าเพชรเฮ้ยเสียชูธงเสียชูธงสาบฟ้าเพชรสาบชูธงสาบชูธงเฮ้ยอายาพอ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 กันขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อาชีพเหรอ อาขาวค่าฉีดหนึ่งหมื่น อาชีพหนึ่งหมื่นนะขาว เนสันหกหกสองหกหน้าวัดขยับเลยครับเนสันหกหกสองหก อาชีพหนึ่งหมื่นขาว อ่า ชูธง จับฟ้าเพชร อาชูธงฟ้าเพชรเฮ้ย หนึ่งหมื่น จับ จับชูธง
ยาวสายยาว
เพชร เอาหาต่อครับ จับ ขวาฟ้าเพชร ซ้ายชูธง โอ้โห ชูธงเอาฟ้าชูธงรวบเออจ่ายยกจ่ายได้จ่ายยกจ่ายบอล หนึ่งหมื่น ไม่สนอยู่แล้วครับ มาฟ้าเพชร บอกว่าฟ้าได้สามตีถึงจะหล่นครับปานคอ มา เปิดรวบจับ และเสียบฟ้าเพชรเปิด อย่าหมดนะชูธง อย่าหมดนะ เปิดชูธงชูธงฟ้าเพชรจับจับชูธง จับปากชูธงฟ้าเพชร มาชูธงเปิด เปิด ชูธง สายเจ็ดไปแค่ต่อปากปากฟ้าเพชรเสียบจับตีชูธง รวบตีชูธงเสียบฟ้าเพชรเฮ้ยเออขวางเอาเออหมดไปหมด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  มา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  ไปจับปากชูธง เออซ้ายลงปากปากเอา มา ไปจับ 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 ปากชูธงขวาไปพอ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 กัน โอ้โห ห้าหมื่น ไอ้ขาว ห้าหมื่น ไอ้ขาวห้าหมื่น เฮ้ย เฮ้ย ปาก ปักเทมา เร็ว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 ปากเอา รวบจับเพิ่มเพิ่ม โอ้โห ห้าหมื่น ห้าหมื่น ไปจับ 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 ปัก ปักเอาเร็วปัก โอ้โห ป้า ขจับขยับ ขจับ โอ้โหใจน้องใจพี่แล้วครับ น้องไม่กลัวพี่แล้วครับตอนนี้ ป้า ครับปัก ครับ ครับเร็ว เออฟ้าเพชร ห้าหมื่นปัก โอ้ ขจับขจับ ขจับ ขจับ ปักฝาติดสุทง ป้า เปิด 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 โอ้โห ปากขวาจอเร็ว มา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  เปิดปักปักเอา ปักสายสูง รวบ ป้า โอ้โห ขจับขยับ ขจับ ขยับเร็ว ฟ้าเพชร ห้าหมื่น เฮ้ย เฮ้ย ป้าถูทงไม่กลัวซะแล้วครับ โอ้โห เพิ่ม หกจุดโอ้โห ยกสุดท้ายครับ
พี่เก่งระวังด้วย
ยกสุดท้ายครับ โอ้โห ป้า ต้นต้นก็สู้ได้เต็มที่ครับ ผมจับ จะจับ เพิ่ม เอาหักเท มาเร็ว เร็ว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 
เทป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 
เร็ว เฮ้ย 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 มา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 หกหมื่น เสียบแทงเสียบแทง จับ
เจ็บเจ็บ
ปับ แม่ โอ้โห ถีบ ปักปักปักเฮ้ย เฮ้ย รวบจับ หกหมื่น เออ เฮ้ย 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 ออกยกสุดท้ายครับ อ่า ขอโทษครับพี่ โอ้โห โอเค มาไม่น็อกครับคู่นี้ แดงครับชูธง เอารับพิเศษจากเสียก้อนหนึ่งพัน โอ้โหในรอบหลายเดือนครับชูธงครบห้ายก เพราะปกติไม่น็อกเขาเขาก็น็อก